ชมครับคือเพราะว่าพืชสมุนไพรนี่ถือว่าเป็นทางเลือกนะฮะบรรเทาอาการป่วยไข้นะครับในช่วงของโควิดรุกหนักแบบนี้ ซึ่ง C-site Focus นะครับก็จะพาไปดูภูมิปัญญาการใช้สมุนไพรครับในการดูแลสุขภาพของชุมชนนี่นะฮะคุณวิภาพรครับเป็นเรื่องที่ชุมชนเนี่ยเขามีภูมิปัญญากันอยู่แล้วเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นเรื่องใกล้ตัวบางบ้านเนี่ยปลูกกันเลยหน้าบ้านนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นม้านอกสายตาตอนนี้กลายเป็นของสำคัญไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับ C-site Focus พิกัดข่าวและฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะคะช่วงเวลานี้การดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยนั้นเป็นเรื่องที่หลายชุมชนใช้ควบคู่กับการใช้แพทย์แผนปัจจุบันนะคะเป็นทางเลือกและเป็นทางออกของหลายชุมชนในการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลายที่ก็เลยหันมารื้อฟื้นความรู้แล้วก็ภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะจุดหนึ่งค่ะปักหมุดรายงานภาพ จากที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ หลายท่านคุ้นเคยไหมคะ ก้อนเขียวๆกลมๆนี่ก็คือลูกกลอนสมุนไพรนะคะเป็นลูกกลอนสมุนไพรที่ชาวบ้านชุมชนป่าเป้าตำบลทรายมูลอำเภอสันกำแพงที่เชียงใหม่เขาร่วมกันนำสมุนไพรซึ่งปลูกแบบอินทรีย์ด้วยปลูกในแปลงของตัวเองในบ้านนี่แหละค่ะนำมาตากแห้งบดปั่นแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลอนนะคะ ตำรับยาหมอบุญเลิศครูภูมิปัญญาด้านหมอยาสมุนไพรค่ะภาพนี้คุณเจริญชัยตรีธนกิติทีมสื่อพลเมืองปักหมุดนะคะบอกว่าเดี๋ยวพอปั้นเสร็จแล้วจะจัดเป็นชุดร้อยชุด มอบให้กับเทศบาลตำบลป่าเป้าเพื่อใช้ดูแลคนกลับบ้านและกลุ่มเสี่ยงค่ะ แม้ขั้นตอนเขามีมาตรฐานด้วยนะคะสมุนไพรที่รวบรวมกันมามีทั้งฟ้าทลายโจรกระชายขมิ้นชันแล้วก็อื่นๆอีกเยอะเลยค่ะเป็นสมุนไพรไทยที่มีรสขมสรรพคุณช่วยลดไข้ดูแลร่างกาย ชาวบ้านช่วยกันจัดเป็นตำรับยานะคะเพื่อจะให้กินง่ายขึ้นเขาใช้น้ำผึ้งเป็นตัวประสานค่ะอย่างฟ้าทลายโจรที่มีมากในชุมชนนำไปตากแห้งก่อนบดเป็นผงหลังจากนั้นทำเป็นแคปซูลด้วยทางชุมชนเขาคำนึงถึงความสะอาดความปลอดภัยความกินง่ายด้วยนะคะโดยคนที่มาเป็นอาสาทำงานต้องมีการคัดกรองก่อนด้วยแล้วก็กระบวนการแปรรูปสมุนไพรทุกขั้นตอนชัดเจนถูกสุขลักษณะค่ะ
ถ้า เราเอาความองค์ความรู้ภูมิปัญญาดั้งเดิมมาใช้ เช่น กินมันสดๆเลย เคี้ยวแบบใบเลย หรือว่ามันมีเยอะตากแห้ง แล้วก็เอามาบดหยาบๆแล้วเอามาปั้นเป็นลูกกลอน อันเนี้ยเราจะพึ่งตัวเองได้ เพราะว่าตอนนี้ระบบเนี่ยไม่สามารถจะดูแลผู้ป่วยได้แล้ว แล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องไป ดูสารต่างๆแบบที่ระบบเขาบอกเนี่ยมันไม่ทันการแล้ว สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าทำยังไงที่จะให้ชาวบ้านช่วยตัวเองได้มากที่สุด ปลูก ในชุมชนปลูกในบ้านของตัวเอง เหลือเก็บไว้ตากแล้วก็เอามาทำลูกกลอนแบบนี้เราจะได้ช่วยตัวเองได้แล้วก็ช่วยเพื่อนบ้านได้มากขึ้นด้วย
รับประทานสดไม่ไหวจริงๆ อย่างฟ้าทลายโจรเนี่ยขมนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยหลายพื้นที่พยายามนำภูมิปัญญาพื้นบ้านที่มีอยู่มาผสมผสานกับพืชสมุนไพรที่เห็นนะคะ เรื่องนี้ถูกรื้อฟื้นมาใช้ค่ะ และในอนาคตเนี่ยอย่างที่ชุมชนป่าเป้าเขาบอกจะมีการแลกเปลี่ยน สร้างการรู้จักการยอมรับ และจะนำไปสู่การพัฒนาองค์ความรู้เรื่องแพทย์แผนไทย และก็แพทย์พื้นบ้าน ให้เป็นที่รู้จักวงกว้างมากขึ้นนะคะ คือหลายที่เขามีภูมิรู้กันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกละค่ะ อาจจะเห็นว่าเป็นของใกล้ตัวและที่สำคัญในระดับประเทศอาจจะยังไม่ได้ให้ความสนใจ ต่อไปหลังโควิด คงจะได้เห็นการรื้อฟื้นยาสมุนไพรกันมากขึ้นนะคะ